สวัสดีครับผมแฮกครับ วันนี้พาครอบครัวมาเที่ยวกันทั้งบ้านเลย จุดหมายของเราคือจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
โอเคครับจะไปกันเลยครับ ไป
เก้าห้อง
อ่าใช่เหรอ
ใช่
และแน่นอนเราต้องมาแวะที่นี่ ตลาดเก้าห้องตลาดเก่าแก่ของบางปลาม้า
ฉวา
เลยไปยัง
บางปะมา
มาเที่ยวตลาดเก้าห้อง
เนี่ย
สุพรรณบุรีนะฮะ
นี่เลยเห็น
ตลาดร้อยปี
อยากได้ไหมเนี่ยรอยประวัติศาสตร์ตลาดร้อยปี
อืม
รอยประวัติศาสตร์เธอ
ที่นี่มีเรื่องราวเยอะมาก เพราะที่นี่คือบ้านเกิดของคุณแม่ผมเองครับ
ฉากหนังสมัยก่อนหนังพีเรียด บานเฟี้ยมบานเฟี้ยม
เป็นที่ที่ผมเคยวิ่งเล่นเมื่อตอนเด็กๆ บรรยากาศแบบนี้แหละที่เต็มไปด้วยความทรงจำ แม้ว่าเวลาจะเปลี่ยนไป ผู้คนสถานที่อาจเปลี่ยนแปลง แต่กลิ่นไอความคลาสสิกของตลาดเก้าห้องยังคงอยู่ ตลาดเก้าห้องนับว่าเป็นอีกหนึ่งตลาดย้อนยุค
ครับ
เรียกได้ว่าถ้ามาถึงบางปะม้าแล้วไม่ได้แวะตลาดนี้ ก็ถือว่ายังมาไม่ถึง
เดี๋ยวให้เขาถ่าย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แล้วไปไปไหนกันมาคะเนี่ย
ไป
นั่งก่อนดีคะ
ไม่ไม่เป็นไรพอดีมีคนรออยู่ในรถ
นี่ไงเองยืนถ่ายหน้าร้าน
มาดูพาหลานมาดูบ้านเก่า
อันนี้เป็นเรือนห้องแถว
ก็ยังของหนูอยู่หลัง
หนูอยู่
ริม
แถวแถว
แม่น้ำท่าจีนนะครับ
อย่างที่เขาบอกกันครับ
เขาทำอะไรก็ไม่รู้
บรรยากาศของตลาดเป็นห้องแถวไม้แบบโปร่งๆ เดินสบายๆ คล้ายกับฉากในละครจีนย้อนยุค แบบพวกลอดลายมังกรอะไรแบบนั้นครับ ตลาดเก้าห้องตั้งอยู่ริมแม่น้ำท่าจีน ว่ากันว่าสร้างขึ้นตั้งแต่ต้นรัชสมัยรัชกาลที่ห้า
อดีตเนี่ย เมื่อก่อนป้ามาวิ่งเล่นเนี่ย
เป็นอาคารไม้สองชั้นแบบจีน
ตอน
ตั้งเรียงรายเป็นแนวยาว
บ้านย่าอยู่ตรงนี้ลูก
สะท้อนวิถีชีวิตไทยจีนในสมัยอดีตได้อย่างชัดเจนครับ
กาแฟโบราณค่ะนั่งพักก่อนได้นะคะร้อนค่ะ
เพน
จ๊ะ
เจ๊เอ๋
อ้าวเดี๋ยว
โอ้โห
เจอเจอเชงบ้างเปล่า
เชงอ่ะกลับไปไต้หวันแล้ว
เหรอ
เดี๋ยวก็จะไปหาเขาอยู่เนี่ย
นี่เธอเจ้าของตลาดแล้วเนี่ยเขาบอกเธอเป็นเจ้าของตลาด
ใคร
ตื้อทั้งแถวแล้ว
ว่าไป เป็นไงสบายดี
เออลูกชาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ลูกอ่ะ
เออ
อืม
อันนี้หลาน อันนี้ลูกลูก
หลานโอ้มีหลานแล้วสวัสดีค่ะ
หลาน
ไอ้แบวมันมีไอ้แบวลูกหัวหัวใจอ่ะเขามีลายเชงเราไม่มีเราไม่มี
เออเออ มีมีเอาก็ไปขอต่อกันได้
เออ
ขอต่อไปเลยต่อจากเราไม่ได้
เราไม่มีเน็ตเดี๋ยวเราขอไอ้แบวติดต่อไอ้แบวสวยอยู่เรื่อยเลยนะเธอเจ้าของตลาด
ฮะ อืม
มีกี่ห้อง
จะไล่ออกจากบ้านแล้ว
มีกี่ห้อง
กลับไปกรุงเทพแล้ว
นี่วันเนี้ย
อันนี้ก็จะเป็นสไตล์ดั้งเดิมกว่า
เยอะเราไปช่วยเขาดีกว่า
ตรงสามชุกนะฮะ สามชุกเขาก็จะรีโนเวทเป็นตลาด
ดีสงบดี
ค้าขาย แต่ที่ตลาดเก้าห้องนี้ก็ยัง
อ่าสงบเงียบ ตลาดตลาดวิปัสสนา
เลย
แต่เงียบๆกว่านะฮะ แต่ว่า
ใช่
ต้องรอความเก่าแก่
จ้าเพน จะมาดูขนมโบราณไม่มีแล้ว
จะ ชัดเจนกว่า
โบราณนี่ไง
ไม่ได้ขายแล้วเปล่าปกติขนมที่แม่เราเคยขายอะขนมแบบ
ไม่ได้ทำ อ๋อเดี๋ยวนี้ไม่มีคนนั่นแล้ว
เผาขนมเราสั่งอะไรเงี้ย
ไม่มีแล้ว
ไม่มี
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วมะม่วงอร่อยนะเขาตากแถวบ้านตาก
จ้ะ ไม่มีแล้วลูก
เขามาเที่ยวกัน
เมื่อก่อนก็ขายแต่นี้ตลาดมันเงียบ
เงียบ
เออ
เขาขาย
ขี้เกียจว่าแล้วพอไม่มีอารมณ์
อืม
ไม่มีแล้วลูกเมื่อก่อนตรงเนี้ยขาย เมื่อก่อนเราขายอยู่ไง
ใช่อาม่าไงเมื่อก่อนนั่ง ตอนล่างเขาก็เลิกกันหมดแล้วขายแบบนั้นอ่ะ
จ้ะ จ้ะ
มีคนข้างนอกเข้ามาเที่ยวบ้างไหมเนี่ย แล้วเขาขาย
มีคนข้างนอกมาเที่ยวบ้างไหมเนี่ย
เออ เขาขายแบบ
ถามถามน้องเขาสิ นี่ไงมีคนข้างนอกมาเที่ยวไหม
อืม
จะถามมีคนข้างนอกมาเที่ยวบ้างไหม
มีมี
มีใช่ไหมฮะ
นี่น้องเรามันวาดยังไม่เสร็จ
เหรอไอ้
ไอ้
อ๋อ
ใครอ่ะ
ติอะ
อ๋อไอ้ติ
ไอ้ติ ยังไม่เสร็จ
ว่าเป็นลูก
อืม
หลานเราหลานเราที่กรุงเทพก็รับจ้างวาด
อ๋อ
ครับ
ไม่ได้ติดต่อกันเลยนะวัน
อืม
เดี๋ยวไปซื้อขนมบ้านเจ๊เท้าหน่อย
ครับ
น้ำผึ้งมะนาวมีน้ำบ๊วยมี
น้ำบ๊วยไหมก็
อืมไม่มีขายแล้วอะขนมโบราณ มีหมากฝรั่งมีอะไรหลายอย่าง
เมื่อก่อนนั้นมันมีลูกเดี๋ยวนี้มันหมดแล้วไม่ขายแล้ว
ใช่ เนี่ยเมื่อก่อนน่ะเป็นห้องขายเต็มไปหมดเลย ที่นอนหมอนมุ้งถ้วยโถโอชาม
เนี่ยบ้านเราอยู่นี่ไง บ้านเราอยู่ตรงนี้
อืม
ดีนะในบ้านในแบรนด์สวยเลย บ้านนี้ก็เช่าไว้
เช่าไว้
จ้ะ เขา ดูขนมหน่อย
ถ้าพูดถึงมาตลาดเก้าห้องมีสิ่งหนึ่งที่ไม่ควรพลาดเลยครับ นั่นก็คือ ขนมเปี๊ยะครับ
เป็ดคอห่าน
ขนมเปี๊ยะ
โดยเฉพาะของร้านตั้งกุ้ยกี่
ร้านขนมเปี๊ยะนะฮะ ถ้าเกิดมาที่ตลาดเก้าห้องก็แวะมา
ขนมเปี๊ยะที่นี่เขาเป็นสูตรโบราณ
ขนมไม่ได้ไม่มีเหรอ
ได้
สืบทอดมาหลายชั่วอายุคนครับ
คอเป็ดหรืออะไรอ่ะ
ใครชอบขนมสไตล์โบราณแบบนี้ ขอบอกห้ามพลาด มีโอกาสได้คุยกับคนเฒ่าคนแก่ที่นี่บอกว่าเมื่อ แปดสิบ ปีที่แล้ว ไม่มีที่ไหนเจริญเท่าที่นี่ จะซื้อของอะไรต้องมาที่ตลาดเก้าห้อง เพราะเป็นเหมือนศูนย์กลางของตลาดบางปลาม้าแห่งนี้
มีแต่เปลือกมีแต่ เหนียวเหนียว
สำหรับใครที่อยากมาเที่ยวตลาดเก้าห้องนะครับ ก็ขับรถจากกรุงเทพเพียงร้อยกิโลเท่านั้นครับ และสำหรับใครที่หลงใหลในกลิ่นอายของอดีต ชอบเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หรือแค่อยากพาครอบครัวมาหวนวันวาน ตลาดเก้าห้อง บางปลาม้า สุพรรณบุรี เป็นอีกหนึ่งจุดที่ไม่ควรพลาดครับ
นี่นะครับผมตลาดเก้าห้องตลาดร้อยปีอีกที่หนึ่งในจังหวัดสุพรรณบุรี เดี๋ยวผมทิ้ง ภาพไว้เท่านี้ก่อนละกัน ถ้ายังไง มาเที่ยวกันได้นะครับผม อย่าให้ตลาดนี้ เลือนหายไปนะครับผม มาช่วยกัน ชาวบ้านที่นี่ก็ยังค้าขายนะฮะ ยังมีร้านค้าเปิดบริการอยู่ ทิ้งท้ายไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับผม
ศูนย์ออนเกิดแล้ว
ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ